สวัสดีครับวันนี้ผม มาพิสูจน์สูตร a ลบ b ทั้งหมดกำลังสามนะครับ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสาม จะได้เป็น n คูณ n คูณ n นะครับ หรือเท่ากับ n กำลังสาม โดย จะได้ว่า a ลบ b คูณ a ลบ b คูณ a ลบ b นะครับ และเราจะเอา a กับ b ตัวนี้มากระจายการคูณโดย กระจายไปที่ก้อนหลังนะครับ จะได้รูปออกมาเป็นดังนี้คือ a ลบ b คูณ a กำลังสองลบ2 ab บวก b กำลังสองนะครับ ขอจบการพิสูจน์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงรุธรนะคะ วันนี้จะมาแก้สูตรเรื่อง a บวกด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสามพร้อมกับ a ลบด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ สูตรแรกนะคะ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะเป็น a บวกด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะเป็น a บวกด้วย b และภายวงเล็บ a บวกด้วย b แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งเป็น a บวกด้วย b นะคะ ก็จะเช่นตัวอย่างเช่น x ทั้งหมดยกกำลังสาม บวกด้วย64นะคะ ก็ เปลี่ยนมาเป็น x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วย4ยกกำลังสามนะคะ ก็ภายในวงเล็บ x บวกด้วย4บวกด้วยภายในวงเล็บ x กำลังสองลบด้วย 4x ลบด้วย4กำลังสองนะคะ นี่ค่ะคำตอบ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ 8x กำลังสามนะคะบวกด้วย64ค่ะ จะเป็น ภายวงเล็บ 2x ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะบวกด้วย 4x ยกกำลังสามนะคะ เท่ากับภายวงเล็บ 2x บวกด้วย4นะคะแล้วก็เป็น 2x กำลังสองนะคะ ลบด้วย 2x คูณกับ วงเล็บ4นะคะ และบวกด้วย4กำลังสอง เท่ากับวงเล็บ 2x บวกด้วย 4 นะคะ แล้วก็ภายในวงเล็บ 4x ยกกำลังสองลบด้วย หน้าหลังก็คือ 8x แล้วก็บวกด้วย 4 ยกกำลังสองคือ 16 ค่ะ นี่นะคะคำตอบข้อ 2 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 27x กำลังสองบวกด้วย 512y กำลังสองสามนะคะ ก็จะเป็น 3x กำลังสามนะคะ บวกด้วย 8 3 แล้วก็ y กำลังสามค่ะ ก็จะเป็นภายในวงเล็บ 3x ลบด้วย3กำลังหมดกำลังสามนะคะ บวกด้วย 8y กำลังสามค่ะ ก็จะเป็นภายในวงเล็บ 3x บวกด้วย 8y แล้วก็เปิดวงเล็บใหญ่นะคะ เป็น 3x ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย 3x ภายวงเล็บ 8y บวกด้วยภายวงเล็บ 8y ทั้งหมดกำลังผิดค่ะ ขอโทษค่ะ เป็น 8y นะคะ บวกด้วยวงเล็บ 8y นะคะ ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เปลี่ยนมาเป็น 3x บวกด้วย 8y ภายวงเล็บ 3x ภายวงเล็บ 3x กำลังสองลบด้วย2 24xy นะคะ บวกด้วย 64y กำลังสองค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ a บวก b ยกกำลังสอง อย่างแรกค่ะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมก่อนค่ะ แล้วก็แบ่ง ตรงนี้ได้เป็น a ตรงนี้เป็น b ตรงนี้ค่ะเป็น a ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็ b ยกกำลังสองค่ะ ตรงนี้ a b a b ตรงนี้ได้กับ a บวก b ตรงนี้ก็ a บวก b ค่ะ เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก a บวก ab บวก ab บวก b ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก 2ab บวก b ยกกำลังสองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ผลต่างกำลังสองค่ะ อย่างแรกนะคะก็รูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เป็นรูปเล็กเป็น b ค่ะ นี่ a a ลบ b ค่ะ ต่อมานะคะก็จะได้เป็น เหมือนเดิมสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัดตรงนี้ไปค่ะ รูปเล็กก็ได้ b เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็ได้ a นี่ก็ a ลบ b ค่ะ แต่มันจะตัดครึ่งค่ะ นี้รูปที่หนึ่ง นี้รูปที่สอง พลิกรูปมาก็ได้เป็นรูปนี้ค่ะ รูปนี้รูปที่สอง ตรงนี้เป็น a ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น a ค่ะ ตรงนี้เป็น b ก็ a ลบ b ลบ ก็จะเท่ากับวงเล็บ a ลบ b วงเล็บ a บวก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกุลจิรามาพบบุญ วันนี้เราจะมาทำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ โดยกำลังสองสมบูรณ์ มีอยู่หนึ่งอัน จริงๆมีอยู่สองอัน แต่ว่าอีกคนนึงเอาไปแล้ว ซึ่งอันนี้ที่เราจะมาทำก็คือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับเป็นหน้าลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองทุกคนอาจจะเข้าใจตอนนี้ แต่ว่าตรงนี้เราจะมีตัวอย่างโจทย์ให้ นั่นก็คือ x กำลังสองลบ 10x บวก 25 ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้าทำไมมันกลายเป็น 3 เพราะว่าเรากำลังจะมาหาหน้าลบหลัง ก็เลย เราก็จะต้องมาหาว่าอะไรคูณกันได้ 25 และ บวกกันแล้วได้ 10 หรือลบกันแล้วได้ 10 เห็น 25 ตรงนี้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา 5 มาคูณกับ 5 ได้ เท่ากับ 5 5 25 แล้วก็ใส่ x ไปเลย ก็ 2 วงเล็บ แล้วก็มี x อยู่ข้างหน้า แล้วก็ใส่ลบ 5 ทั้งสองนะคะ เพราะว่า 5 เอามาคูณกับ 5 ได้ 25 และลบลบเป็นบวก 5 บวกกับ 5 กลายเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียนได้เป็น x ลบ 5 กำลังสองนะคะ แล้วก็สมการกำลังสามมันก็จะมี a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b วงเล็บ a กำลังสอง a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังเท่ากับ หน้าบวกหลัง หน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอธิบายมาตรงนี้แล้ว มันต้องมีตัวอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เรากำลังจะเอามาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างภาพนี้ 8x กำลัง3ลบ1ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอาเป็น 8x ได้ไง มันก็กำลัง3อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาว่าอะไรคูณกัน 3 ตัวได้ 8 2 ค่ะ ก็ใส่ไปเลยว่า 2x วงเล็บ 2x ไว้ก่อน แล้วก็กำลัง3นะคะ เสร็จแล้วก็ลบ1กำลัง3ถ้ามาเขียนเป็นรูปแบบนะคะ มันก็จะเขียนเป็น 2x ลบ1เท่า 2x ลบ1แล้วก็วงเล็บนะคะ 2x กำลัง2 2x ทั้งหมดกำลังสองบวก 2x แล้วก็วงเล็บแล้วก็1ค่ะ แล้วก็บวกกับ1กำลังสองถ้าเอามารวมกันนะคะ มันก็จะได้เป็น 2x ลบ1เท่ากับ เอาไหม มันก็จะได้เป็นเท่ากับ 2x ลบ1 4x ครูอาจจะสงสัยว่าทำไมมันได้ 4x เพราะว่าเราเอา 2 จาก 2x ทั้งหมดกำลังสองเข้ามาใส่ใน 2x เท่านั้นมันจะเป็น 2x กำลังสองบวก 2x บวก1เพราะมันจะเป็นหน้าลบหลัง หน้ากำลังสองบวก หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง